สวัสดีรอบตี 4โอ้โห ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทยตี 4 9 นาทีแม่ขมวดคลิปของเราก็พยายามจับจ้องว่าจะมีคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสอะไรยังไงประจำวันนำเรียบเรียงและนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ทั้งวันนะครับทั้งกันนภัทรทั้งทิสาทั้งคุณเกลือนะครับไม่ได้ออน และมีคลิปดังคลิปเด็ดคลิปดินอะไรยังไงกันเอ่ยนะครับปรากฏว่ากลายเป็นคลิปของเมื่อวานนะครับที่มีการพูดคุยกันระหว่างกันทิสากับคุณเกลือนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโลกโซเชียลก็เก็บขมวดเรื่องราวเรื่องเมื่อคืนนะครับเอามาขมวดนะครับแล้วก็ เก็บเป็นช็อตเป็นช็อตและนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นช็อตยังไงครับแม่ประโยคแต่ละคำแต่ละคำที่เขาพูดกันแน่นอน บางคนก็ไม่ได้ save บางคนก็ตามหาไม่เจอไม่เป็นไรเราพยายามจะขมวดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าเขาคุยอะไรยังไงกันนะครับขอเรียบเรียงเป็นภาษานะครับข้อความที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับอย่างเช่นว่า เธอกดออกไปจากไลฟ์ซี่ฮ่าฮ่านะครับอันนี้คือบางส่วนนี่คือตอนท้ายๆนะครับที่เขาคุยกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ ยกมาเป็นประเด็นเพราะว่ากลัวน้องกัน กลัวทิสากับคุณเกลือเนี่ยนะครับคุยอยู่กันสองคนแล้วจะเมาส์มอยอะไรยังไงแล้วก็เขาจะไม่รู้เรื่องประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นโมเมนต์หยิบแกมหยอกแม่ใช้คำว่าหยิบแกมหยอก การสื่อสารหลายๆ ครั้ง น้องกันนะครับก็จะให้ทิสาสื่อสารนะครับน้องกันได้ถามคุณกันแต่ให้ทิสาตอบเอ๊มันยังไงให้ตอบแบบรู้ใจเป็นเพื่อนกันยังไงแบบ จะถามจะตอบอะไรแต่ละครั้งก็บอกว่าเธอตอบสิเธอตอบสิแบบนี้นะครับก็ บางอย่างก็บอกว่าเริ่มสงสัยเธอแหละ ก็สงสัยอะไรเอ่ยสงสัยอะไรบางอย่างหรือเปล่าคือโมเมนต์บางโมเมนต์มันมีหลายๆอย่างเนาะนะครับแต่นี่เป็นข้อความที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับสถานการณ์จริงนะครับไม่ได้อิงนิยายแต่อย่างใดนะครับใครจะว่าปั่นใครจะว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่สถานการณ์นี้เขาคุยกันจริงๆนะครับก็เลยเอาข้อความที่เกิดขึ้นจริงๆนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เขาจะกลับมาไลฟ์ไหม วันนี้นะครับ50-50นะครับแต่วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะไลฟ์วันศุกร์เนาะวันศุกร์ก็น่าจะเจอกันเนาะนะครับตามถ้ามีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวก็น้องจะกลับมาไลฟ์ในวันศุกร์น้องทิสานะครับแต่อย่างเมื่อวานนะคุณเกื้อไลฟ์นะครับน้องกันกับน้องทิสาก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นโผล่มาเนาะนะครับอ่ะความคิดเห็นนะครับต่อมาก็บอกว่าฉันอยู่กับเธอแหละอันนี้เป็นข้อความประโยคที่ใครหลายคนอาจจะตีความไปต่างๆนานามากมาย แต่ก็ที่ฉันจะอยู่กับเธอนี่แหละก็คือหมายถึงว่าในลักษณะตอนนั้นบริบทตอนนั้นนะครับปรากฏว่าการไหลชนจอระหว่างน้องทิสากับคุณเกลือนั่นนะครับ ก็ เขาไม่รู้จะอยู่ห้องไหนนะครับเลยกระโดดมาอยู่ห้องทิสาก็เลยพูดประโยคนี้ขึ้นมานะครับบางคนก็บอกตีความไปต่างๆนานามากมายแต่เรา อธิบายในลักษณะบริบทว่า นะครับจะอยู่ห้องไหนนะครับจะไปอยู่ห้องคุณเกลือว่าจะอยู่ห้องนี้ถ้าอยู่ห้องไหนเนี่ยเขาจะส่องดูคอมเมนต์หรือว่า feedback ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะได้ง่ายแต่ปรากฏว่าห้องคุณเกลือมันไม่เยอะนะครับห้องที่สาวคนเยอะนะครับ ความคิดเห็นของน้องกันต่อมาว่าฉันอุตส่าห์ใส่ของให้เธอด้วย ก็อาจจะเป็นอย่างที่บอกเมื่อวานปลาวาฬอย่างเงี้ยทั้งปลาวาฬนะครับแต่ยูนิคอร์นนี่มาตอนท้ายนะตอนใกล้จะปิดนะครับเป็นปลาวาฬแล้วก็เป็นของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆส่งใจส้มด้วยนะครับใจส้มก็ที่เรารู้กันอยู่นะครับที่เรียกว่านายใจส้มคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาอิจฉาใจส้มนะครับขอบคุณนายใจส้มค่ะขอบคุณค่ะใจส้มเป็นใครมาส่งของอะไรยังไงนะครับณตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วนะครับเขารู้กันอยู่ว่า ใจส้มคืออะไรนะครับฉะนั้นก็เขาเรียกว่าเป็นเสียสายเปย์ก็แล้วกันนะครับ เธอไปคุยกับคนอื่นได้แล้วนะครับคืออันนี้ก็คือช่วงจะท้ายๆละความจริงคุยกันไม่ถึงชั่วโมงเนาะนะครับไม่ถึงชั่วโมงปรากฏบอกว่านะครับเวลาปล่อยให้อยู่กับคุณเกลือเนี่ยก็เป็นตัวอันตรายกลัวจะชงออกไปนอกลู่นอกทางอะไรยังไงต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับแม่ถ้าไอ้มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับที่บอกว่า คุณเกลือเอาดีๆนะครับแหมพูดหยิบแกมหยอกก็บอกว่าจะพูดอะไรระวังน้อยเอาดีๆแบบนั้นเหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าความลับของน้องกันจะมีเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแม่ก็บอกให้น้องทิสาออกแล้วไปคุยกับห้องอื่นนะครับมิน่าล่ะนะครับเวลาออกปุ๊บ <laughs> นะครับเวลาออกปุ๊บปรากฏว่าส่งยูนิคอร์นให้นะครับก็อันนี้คือ คำบอก good night นี่คือตอนที่กำลังจะออกนะครับมันจะมีอยู่2ช่วงคือกำลังจะออกกับตอนออกเนาะนะครับคำว่า good night ฉะนั้นนะครับ มีการบอก good night นอนหลับฝันดีเพื่อนกันเขาบอกกันแบบนี้ไหม ปกติธรรมดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุยกับเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทเนี่ยนะครับจะคุยกันไหม good night บอก good night ก่อนนอนแล้วก็เอาจริงๆนะเป็นเพื่อนสนิทถ้าคุยกันนะผมก็ไม่ส่งยูนิคอร์นนะหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับยูนิคอร์นปลาวาฬแบบเนี้ยนะครับแต่เพื่อนสนิทกันจริงๆผมไม่แน่ใจนะครับ ข้อความตอนนี้ก็คือไปนอนได้แล้วนี่คือเร่งรีบให้ปิดไลฟ์นะครับให้ลงไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ออกไปแล้วก็ออกไปนอนแหมมีขนาดนี้ไหมอ่ะอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนสนิทบอกให้ <laughs> ลงได้แล้วส่งยูนิคอร์นส่งปลาวาฬนะครับไม่ธรรมดานะอาจจะเป็นเพื่อน เพื่อนเกินเบอร์นิดนึงอะถ้าจะ เพื่อนแบบ ยังไงเนี่ย เปยูนิคอร์นโอ้โห หลายตังอยู่นะครับหลายตังอยู่นะครับมันไม่ใช่ยูนิคอร์นตัวใหญ่นะ มันยูนิคอร์นเนี่ยมันจะมีเปกาซัสยูนิคอร์นมันจะมีอยู่หลายตัวอยู่นะครับ อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งบริบทที่เราเก็บเรียบเรียงนำมาฝากตอนนี้ก็เป็นการเร่งให้ ใช้คำว่า เป็นการเชิญชวนให้ ไปออกรายการใช้คำว่าให้ไปออกรายการคุณเกลือถามว่าการจะไปกับที่สาไหมนะครับ เป็นรายการที่ปิดไปแล้วแต่ จะไปทำใน YouTube นะครับคุณเกลือบอกว่าจะไปทำใน YouTube แล้วถามจะเอาเชิญน้องกันกับน้องทิสาไปแล้วถามว่าสองคนเนี่ยนะครับมาไหมนะครับจะไปไหมนะครับน้องกันตอบชัดเจนเลยบอกว่าไปครับ ไปรายการของคุณเกลือ ก็ถือว่าฟินๆกันนะครับ ไม่ อันนี้เป็นประโยคตอนเขาเรียกว่าเป็นประโยคตอนต้นเนาะนะครับข้อความที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำเนี่ยนะครับมันปรากฏว่ามันจะกระโดดไปกระโดดมาเนาะนะครับไม่ได้เรียบเรียงตั้งแต่ต้นจนจบแต่อันนี้มันเป็นคลิปดีคลิปดังคลิปเด็ดคลิปกระแสในโลกโซเชียลซึ่งผมหยิบมานะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่ากระแสที่เขามาคุยกันในโลกโซเชียลณตอนนี้เป็นอะไรยังไงนะครับมันอาจจะไม่ได้เรียบเรียงตามบริบทตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8แต่มันอาจจะเป็น1579อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นการหยิบแกมหยอกไม่ได้ทักมาหลายวันมันครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลระหว่างน้องกันกับน้องทิสาครับผม